รับประกันสุดสายตากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับโปรโมชั่นรับประกันสุดสายตาถ้ามีรถ turn มาเมื่อไหร่ปีเก่าๆลึกๆจัดให้ครับรับประกันสุดสายตาและถูกที่สุดในประเทศไทย หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทกับโตโยต้าวิชนะครับ สองจุดศูนย์ ปี ศูนย์สามจุดศูนย์สี่ อ่า แอล พี จี ลงเล่มแล้วนะครับติด แอล พี จี มาแล้วลงเล่มแล้วภาษีต่อแล้วหกเก้ายางเปลี่ยนมาใหม่แล้วสี่เส้นรถทำมาครบหมดแล้วนะครับลูกค้าใช้รถรักษาติดคิดง่ายๆวิทติดไฮดรมิกอ่าฟิล์มเซรามิกไฮครัวโอ้โหกับตัวนี้นะครับโตโยต้าวิชนะครับ ศูนย์สามจุดศูนย์สี่นะครับล้อแม็กดิสเบรกสี่ล้อไปสภาพนี้เลยนะพี่รับประกันสุดสายตาหนึ่งสามเก้าได้อะไรบ้างได้ค่าโอน ค่าโอนผมออกให้ฟรี นะครับแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่เก็บแล้วก็ ส่งฟรีทั่วไทยนะครับแผ่นเพจ มอกครบหมดเลย เบาะเบาะหนังนะใช้อย่างดีเลยลูกค้า ลูกค้าก็ใช้อย่างดีเลยครับพี่อ่ะดูข้างในได้เลย นี่ครับ ล้อแม็กดิสเบรกสี่ล้อ ใครอยากมาดูตัวจริงก็มาได้นะศรีนครินทร์ห้าสิบหกติดกับ พี ที เอส ศรีอุดมทางออกสามหรือใครอยากจะ turn ก็เหมือนเดิมมาหาได้เลยใครอยาก turn มาเลยเนี่ยครับลูกค้าก็ turn รถนะครับรับ turn ผมรับซื้อ turn อยู่แล้วนะครับนี่ถังติดแก๊สนะครับก็ติดไว้ให้วางเข้าของได้น็อตท้ายหลังก็เดิมหมด นะครับไม่มีอะไรครับรถสวย นะครับรถสวยมาเอาได้เลยหนึ่งสามเก้า ถูกที่สุดบนพื้นแผ่นดินไทย นี่ครับตะเข็บข้างเดิม นี่ครับเดิมหมด แก๊สเกิดใช้ได้รถโคตรหอมเลยนะบอกให้ เหนือไมล์สองแสนหนึ่ง นะครับถ้าเกิดใครชอบแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดส่งหัวใจให้ผมด้วยไป test drive กันครับรับประกันสุดสายตา อึ๊บ นะครับโตโยต้าวิชนะ นี่ครับกล้องถอย ขับดีนะ ขับดีมากคันนี้ ลองใช้มาแล้วโอ้โหไปได้ทั่วเลยพี่ข้างในสะอาดสะอาดรถหอม โอ้โห ดูดิพี่ อย่างกับรถปี สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอ้โห นิ่งกิ๊กเลย นะลูกค้าทำมาดี ต้องยอมรับว่าลูกค้าทำถึง นะครับ เครื่องเสียงเคนวูดนะ แอร์เย็นจับ มาเหอะ หนึ่งสามเก้า ไม่ต้องกลัวราคาตก ไม่มีราคาตกไปมากกว่านี้แล้ว กับโตโยต้าวิชตัวนี้ครับผม ทัชสกรีนนะ เล่นได้หมดบลูทงบลูทูธนะ ตัวนี้นะครับ ใช้ได้หมด ก็ปลอดภัยแล้ว นะใครอยากได้ก็มาเอาได้เลยครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาท โอ้โห ลูกพี่ ใครสนใจก็ ทักแชทได้เลยนะครับ นะครับ ทักแชทได้เลยนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาท ถูกที่สุดบนพื้นแผ่นดินไทย มันไม่มีถูกกว่านี้แล้วพี่ ต้องแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งอย่าเพิ่งออกรถยนต์มือสองกับใคร ถ้ายังไม่ดูผมพี่เสือ TigerUsedCars รับซื้อรับเทิร์นรับขายทักแชทมาได้เลยครับ เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ